ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับใครเข้ามาผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้เป็นพระเมืองกาญนะแต่ไม่ใช่ หลวงพ่อเมืองกาญ อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับ ออกวัดบ้านน้อยนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆอันดับแรกเนี่ยพระเนี่ย เราดูดวงตาหลวงพ่อดูผม ดูหน้าดูตาดู เขาโครงใบหน้าอืม แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่าธรรมชาติพระในความเก่ามันได้อยู่เนี่ย อันนี้ก็ แท้ตาเปล่าได้นะครับ ธรรมชาติ ผิวเนี่ย ก็ไล่รุดลอกตามกาลเวลานะครับอันนี้ก็ถือว่าแท้ดูง่ายนะ อ่าเรามาดูดวงตานะครับ อืมตอนนี้ ไม่ชัด ไม่ชัดไม่ชัดอ่ะ เห็นไหมชัดละอ่ะนี่ดวงตาดูเส้นผมเนี่ยเป็นเม็ดเลยนะ ดูเส้นแตกอันนี้คมๆนะเพื่อนๆ อ่าเส้นแตกคมๆอ่ะ ประมาณนี้ อ่ะดูดวงตาดูเส้นผม อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับออกวัดบ้านน้อยนะ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ออกเป็นพระเมืองกาญนะครับออกที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ปีสามเก้านะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ นะฮะเพื่อน เห็นไหม ชัดลึกนะครับผมชัดลึกอ่ะ ใต้ฐานมีอะไรปะ ไม่มีนะเห็นไหม คมชัดลึกนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ความเก่าอายุได้นะครับ ลึกงานผู้พันธสีมานะครับวัดบ้านน้อย จังหวัดอำเภอพนมทวนนะครับจังหวัดกาญจนบุรี ก็ว่านี้นะเพื่อนๆเหรียญปีสามเก้านะครับออกวัดบ้านน้อยนะครับ หลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าหลวงพ่อโตก็มีมาออกวัดบ้านน้อยนะครับ เห็นไหมครับดวงตาคมชัด เส้นผม อะไรพวกนี้พวกเส้นอันนี้ตั้งนะครับ ก็ หลักการพิจารณาก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะ เรามาดูตาอีกรอบนะ เห็นไหมครับตาหลวงพ่อเม็ดผม เส้นแตก ตรงคำว่าพิเนี่ย เห็นไหมครับคมนะครับอย่างนี้คือเป็นตั้งคมมาก ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ดูขอบตัดดูนะ ขอบตัดรุ่นนี้เป็นไงครับ อาหารนี้ตัดเต็มใบนะ อืมเต็มใบ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เป็นหลวงปู่โต๊ะออกวัดบ้านน้อยนะครับ ครับผมสำหรับใครชื่นชอบผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่า เป็นเหรียญปีสามเก้านะ น่าจะยังไม่มีของลอกเลียนแบบเหมือนเดิมนะเพื่อนๆสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แต่คือเช้าหาก็ควรดูให้ดีนะครับ ดูพวกเม็ดตรงเม็ดตาหลวงพ่อเส้นผมเส้นผมเนี่ยเพื่อนๆเราก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะมีของลอกเลียนแบบบ้างเปล่าเป็นหลวงปู่โต๊ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเม็ดตาเส้นผมเป็นเม็ดเม็ดเนี่ยเส้นแตกเนี่ยก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆสำหรับใครชื่นชอบผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ